But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares,
เคลิงสวย สวยมากน้องออมสินขอบคุณที่เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt.
ฝนตกไฟก็จะดับ
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
อืมมี flicker ไม่กดด้วย
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
อา เกโย ซาซาเกโย
Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on read.
ขอบคุณ น้องที่ให้พี่คิวสุดท้าย
Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
ในที่สุดก็ได้เวลาเอาจริงแล้วสินะ
Lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.
ขอโทษ
สนใจเติมสแกง ซื้อขุยและหุสแกง กดไปที่ใต้ description และคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
สีขาว อันนี้คือตอนนี้ผมจะเมมแล้วผมจะพูดน้อยๆละ คนเล่น skin พวกนั้นแบกอย่างเดียว เพราะว่าเขาถ้าเขาเติมหมายว่าเขาต้องมีของทุกคน ไม่งั้นไม่เติมหรอกใช่ไหมล่ะ เคลิงสวย สวยมากน้องออมสิน ขอบคุณที่เฮ้ยมันใหม่กันวะฝนตกไฟก็จะดับ
邪悪な心がある。
หืมมี flicker ไม่กดด้วย ไม่ได้ฆ่าได้ไอ้เหี้ยใครมาขยันลาดกูนักหนาวะศูนย์สี่ <coughs> ปึ๊บโอ้ไม่โดน ตูมตูมตูมเข้าไปเลยตูมตูมเอาเรื่องแวนแบก เอาเรื่องเฮ้ยแวนแบกจริงโดนผีเสื้อกัด ดูดิแวนดูดิดูดิดูดิเฮ้ยเฮ้ยโอ้บูแวนมันของจริงว่ะสมแล้วที่ชนะ pro player ได้น้อง let's go เลยล่ะ let's go เลย เอาเลยน้องล่อมัน ได้ป้อมมันอะ เอาเรื่องบูวายตัวตึงเชดไม่ตุยด้วยว่ะ จะแรงไปไหน พี่ไม่ได้ออกพี่ไม่ได้ออกแท้งอะดิน้องพี่ออก damage แต่มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยออกของแบบอย่างเยิน รู้สึกมันจะแรงสมใจพี่ไหม น้องสวยแต่ว่าพี่ไม่อยู่แล้ววะ โถชีวิต enjoy ครับผมอืมผมเนี่ย enjoy ของจริง enjoy ไหมครับผู้อุ้ยใจเย็น ไม่ตุยสักตัวเลยเหรอโอเคตุยสวย มีอันตีไม่มีอะไรเลยอ่ะตอนนี้ ไปฆ่าแล้วเว้ย เอาสกายเก็บหมด ลบ ยากรอดยากรอดอยู่ ได้ไงวะ ออฟไม่มีคิวเพราะเน้นทำ wave หรือเปล่าไม่ทำ wave ก็ไม่ทำนะผมไม่ทำอะไรเลยตอนนี้ ไม่ทำอะไรเลยตอนนี้ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ โอ้ยวิกเตอร์โคตรกากวะ พีชีพเพื่อชาติโอ้โหพีชีพก็ไม่ได้เดี๋ยวผมพีชีพเอง จะได้ทำตัวมีประโยชน์กับเขาสักที บูวายมันมันเก่งไหมเนี่ย เชื่อแล้วว่าแม่งเล่นเป็นอาชีพ ฝีมือไม่ธรรมดา น่าจะเล่นดีๆว่ะมันอุตส่าห์มากอบกู้เอกราชให้ผมนะทุกคน ไม่ทำอะไรเลยเดินเล่น เนี่ยแหละผมว่าผม โซคิวเยอะใช่อ่ะ เกมมันจะบักนะผมว่า ลาดเก่ง ไม่ระบบเกมมีปัญหาผม ระบบเกมบั๊ก ภารกิจนั่นน่ะเดี๋ยวฉันทำเองมันไม่เห็นยากเลย เครื่องแค่นี้มันเรื่องกล้วยกล้วย แค่นี้มันเรื่องกล้วยกล้วย รอดยากบอกเลยว่ากินผมยากครับผม ไอ้เหี้ยกูติดคือ กูงงชีวิตจริงๆ แวนตึงครับตานี้สวัสดีคุณกุจิรานะผม โอ้โหแม่งพุ่งติดคือไม่เชื่อ เกมนี้ลงด้วยเหรอวะ มันมีอะไรให้ลงอ่ะตอนเนี้ย โอ้ย กากจริงผมรู้ว่าทำไมผมถึงแพ้บ่อยทุกคนผมกากครับผม ผมก็ เกลียดชื่อตรงนี้แหละ คือตรงนี้เหรอจบเลยพี่ มีอะไรให้ลงวะคลิปเนี้ยไม่มีอะไรเลยอะ ฟิกกติด เฮ้ย ผมต้องออกไปโลดแล่นทุกคนจะให้ทุกคนแบกผมไม่ได้เว้ย แล้วถ้าผมเล่นคนเดียวมันจะงัดความเป็นความเก่งของผมมานะครับผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เลเวลสิบห้าเลเวลสิบสี่ เลเวลสิบสามเออเบลนำไง แต่แต่ติดคืออ๋อจะหนีก็หนีได้เดี๋ยวก็มี มันมีอะไรละตายรวยหนึ่งเจ็ดแล้วเนี่ย เอาวะรอเลยวะ เอาวะเอาวะเฮ้ยบูวายมันของแท้แท้วะเฮ้ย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 โห carry assassin ของจริงดูดิ ดูมันดิ ดูมันดิโอ้โห เชี่ยมันบูวายมันแบกผมขนาดเนี้ยทุกคน ผมต้องทำไงวะ ผมต้องออกแทงแต่มันไม่ทันแล้ว ผมจะต้องเอาจริง
和の刀で全ての戦いを片付けてみせる。
มันไม่ทันแล้วผมจะต้องเอาจริง ด้านล่างก่อน หนึ่งเจ็ดอ่ะมีเท่ากับเกมอื่น ต้องเกเกอะไรกัน
カンホキのせいは長寿とともに孤独をもたらした。
ป้องกันไม่ต้องออกเลยทุกคน
傍らにいてくれ
ออกทอยชิ้นเดียวพอโอ้โหดูดิบูวายมันแบกขนาดไหนเนี่ย ได้เวลาฮีโร่แล้วสินะ ไปเลยคลิปโง่แล้วฉันจะโชว์พลังที่แท้จริงให้พวกนายได้เห็นเอง ป้อมตีใช่เหรอ
邪悪な心がある。
น่างงดิ step การตีป้อมแบบสกิดสกิดครับผม
体ごと乗っ取られてしまう。
สกิดทีวี เอาเอา Dark Slayer พี่จะเอาจริงตอนไหน Tenmaze ยังไม่เอาจริง
เคลียร์เลนก่อน
ตอนจะจบครับผมตอนจะจบเรื่องเนี่ยตอนนี้แหละผมจะเอาจริงละ
カンホキのせいのために人々が
ตี Dark เลย
ฉันขอ buff นะขอบคุณ
ตี Dark เลยเพื่อน
神の望んだ興行だとでも言うのか。
ตี Dark เลยเชื่อเรา นายต้องตี Dark Slayer เร็วเลย โอ้โหโอ้โห
รวมตัว
ไอ้เหี้ย ไหนๆก็จะตายแล้วขอตายมีคุณภาพหน่อยแล้วกัน ซาซาเกโย เอาเรื่อง ซาซาเกโยซาซาเกโย ขอบคุณน้องที่ให้พี่คิวสุดท้าย ในที่สุดก็ได้เวลาเอาจริงแล้วสินะ ขอโทษที่ให้รอนะ ฉันนี่มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย โคตรเท่เลยว่ะ โอ้โหแรงคอนแบบ พี่ต้องเล่นหมดแล้วริกเตอร์ขี้ดูได้เลยครับผม เอาเรื่อง มันคีเวทได้ เอาเรื่อง ถึงเวลาของฉันแล้วสินะ <laughs>